สวัสดีค่ะทุกคน พบกับข้าวหอม Bunny Grow นะคะ วันนี้เราเล่นเกม Roblox ใน map Wacky Wizards นั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาปรุงยากันต่อ ไหนมาดูสิ ถ้าเกิดเราเอา fairy อันนี้ใช่ไหม fairy กับนกผสมกันอะ เฮ้ย tiny potion เดี๋ยว drop ก่อนนะ เฮ้ย tiny potion ดูสิ เนี่ยเหรอที่มาของน้ำยาตัวเล็ก tiny potion มันก็ยังตัวเล็กเข้าไปในรูของแมงมุมไม่ได้ปะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเอา fairy อีกอะ fairy tiny potion ถ้าเกิดเรากินอีกอะ เฮ้ยเล็กลงอีกปะ เหมือนจะเล็กลงอีก อ่ะ เอามาอีก ตัวเล็กได้แค่นี้ปะ <laughs> กินเยอะเลย เหมือนจะตัวเล็กได้แค่เท่านี้นะทุกคน โอ้โหเพื่อน ขายาวไปไหน ยาวเกิน เนี่ยตรงนี้เป็นที่ปรุงน้ำยาของเรานะตอนแรกเลยแต่ตอนนี้คือแบบอยู่ไกลไง มันสปอร์มาให้ไกลไกล มาไป น่าจะเข้ารูได้นะ ดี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  จะได้แมงมุมสักที ชึบ เข้าไป ก็น่าจะเข้าได้นะน่าจะเข้าได้ โดยอำนาจเข้าได้ทุกคน แมงมุมในที่สุดก็จะเป็นของฉัน ได้ไหมเหมือนจะไม่ได้ นั่นไง หัวติด ไม่ ต้องทำตัวเล็กกว่านี้เหรอ ถ้าเกิดเอาแฟรี่รวมแบบนี้ล่ะ รวมกับนกอะ ฮะ อันนี้เหมือนเราเคยทำไปแล้วปะ เร็ว เร็วแฟต นะนี่พวกยา เอาทิ้งก่อน เฮ้มันก็ยังไม่เล็กพออ่ะ ถ้าเกิดใส่อันนี้เข้าไป เอ๊ะแต่ถ้าเกิดใส่แฟรี่ก็น่าล้มเหลว แต่ถ้าเกิดเราลองเอานีโมใส่เข้าไปด้วย ไม่อะเพื่อนออกไป Swim อะไร น้ำยา swim อะไร เฮ้ย ฮะ เหมือนเราว่ายน้ำบนอากาศเหรอ เราเพื่อนมากันทำไมเนี่ย อะไรเพื่อน ไปขอกินหน่อย อ้าว <laughs> อะไรอะ เดี๋ยวขอ reset ตัวก่อน เออ What เอาทิ้ง ตลกดี ถ้าเกิดใส่อันนี้ ขอพริก ได้ ได้เลยเพื่อน เอาไป อันนี้เล็ก ขาเล็กก็ พริก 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 นี่ไง ดอกให้แล้ว ขอสนุก ตลกอะลองเอาไปให้เพื่อนดิ แกล้ง แกล้ง แกล้งเพื่อน ไหน เพื่อน ลองกินดู <laughs> ไม่อะเพื่อนไม่เอา งั้นเราต้องเอาไปให้ใครที่มันอยู่ที่แบบอยู่ตรงที่ปรุงยา ฮะ ฮะทำไมสองคนเหมือนกัน เพื่อน here here for you here is for you here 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 take it eat it no อันนี้ก็อะไรไม่รู้ มา ตลกดีตลกดี ถ้าเกิดเราใส่แฟรี่ กับอันนี้ อันนี้เลยก็ ถ้าเกิดเราใส่นี่ แล้วก็นก ดับเบิลจัมป์ ไหน โอ้ โอ้ กระโดด กระโดดสองครั้ง กระโดดได้สองครั้งอะ ดับเบิลจัมป์ โอเค โอเค สนุกดี ชอบ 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 ถ้าเกิดใช้นี่ จับ นีโม จีราฟโฮฟ อ๋อ มันเป็นของจีราฟเหรอ ไหน เพื่อน โอ้โห สี สวยอ่ะ โอ้ วิ่งเร็วเหมือนจีราฟ ดี เจ๋งถ้าเกิดเอาไม้ไผ่ จีราฟเน็ก ติดแน่เลย อุ้ย <laughs> ทุกคนคอไอ้ ดึงดื้อดื้อ <laughs> ทุกคนตลกอ่ะ ตลกตลกตลก ชอบ ไหน ถ้าเกิดใส่ fairy กับ ถ้าเกิด fairy เฉยๆแล้ว tiny potion มันก็ยังตัวเล็กไม่พอใช่ไหม เหมือนจะใช่มันเล็กลงแค่นี้ แต่ถ้าเกิดเราใส่นกเข้าไป มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ฉะนั้น เอา fairy ใส่เข้าไป มาแล้ว tiny เล็ก ทิ้งก่อน เอา fairy โห หัว ขา นะ crazy size อะไร ทำไมเพื่อนมา อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เพื่อเอาอะไรมา ถ้าเกิดเราเอานี้เหรอไม่ เอาแซนด์วิช fairy น่าจะออกมาไม่ดี อ่ะ What? อะไรอ่ะ <laughs> เอา fairy หัว small head เดี๋ยวเซ็ตตัวก่อน tiny head หัวเล็ก ทิ้ง ทิ้งใช่ไหม เอา fairy มา ใส่เข้าไป ก็ได้นี้ use item ตัวก็จะเล็กลง เดี๋ยวนะ เอาทิ้งก่อน เมื่อกี้เราทำให้มันเป็นหัวเล็กยังไงนะ ต้องดูที่สุดตัวนี้ ขอดูนะ อันนี้ head โอเค Small head ฮะ เพื่อนอะไรอ่ะ มันทำให้หัวเล็กลงได้ปะ ไม่ได้เหรอ เราขอรีเซ็ตตัวนะ อ๋ออาจจะต้องทำเป็น fairy แล้วก็อันนี้ อย่าเพิ่ง small head เอาไปเพื่อนเอาเพื่อนไป ใจดี เอา fairy ใส่เข้าไป Tiny head tiny head tiny โอเค นี่ไงหัวเล็กไปด้วยปะ น่าจะใช่ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ลองนี่โพชั่นไหมไอรอน ไม่ อันไหนนะ บิว <laughs> เราต้องหาก่อน เอ๊ะจำไม่ได้แล้วเนี่ย ริม ไม่รู้อะเดินไปเองแล้วกัน แบบช้าๆ แบบช้าๆอันนี้ไทย ไป คนหนึ่งชื่อชีส อีกคนหนึ่งชื่อพิซซ่า ชีสกับพิซซ่า หรือว่าพิซซ่าหน้าชีส <laughs> พูดแล้วก็หิว อะไรเนี่ยเพื่อน มา น่าได้แล้วแหละหัวเล็ก ถ้าเกิดยังไม่ได้นี่คือแบบอะไรเนี่ย มันต้องทำให้ตัวเล็กขนาดไหน ก็น่าจะยังไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีไอ้หมวกอันนี้ของเราติดอยู่มั้ง ไหน ไม่น่าจะได้แน่เลย เออ ไม่ได้ สวัสดีเพื่อน ทำไมเพื่อนตัวเล็กจัง ไม่ได้ แล้วเกิดฟิชป่า อ่ะฮะ กิน วัด ว่ายน้ำ อย่างนี้ก็ได้ ได้ด้วย ชอบเหมือนกัน ถ้าเกิดเอานกใส่เข้าไปใช่ไหม แล้วก็ยีราฟนี้ double jump หรอ ถ้าเกิดได้ double jump ก็ไม่ได้สิ ทุกคน คือเราแค่แบบเข้าไป <laughs> จะเอา ในนั้นเพื่อจะเอาแมงมุมไม่ได้เลยอะ แทบจะไม่ได้เลย เครื่องหยิบไปได้ไหม ทิ้ง แล้วเพื่อนก็เอาไปเอาวางไว้แหละ เอาแฟรี่กินกับอันนี้ใส่เข้าไป แต่อันนี้คือกินแล้วมันจะแบบ ลอยไงทุกคนจำได้ไหมคราวที่แล้วอะ ชักเอ เพื่อนเอาไป อะ อะไรเมื่อกี้ ไหนถ้าเกิดเราลอง ใส่ แฟรี่ แต่แฟรี่กับปลาเนี่ย ไม่รู้อะ ลองใส่แฟรี่ ชักเละ ไทนี่ นี่สวัสดีเพื่อน ปล่อยไปเทพก่อน ไม่ แล้วก็ทิ้งอันนี้ แล้วก็ทำเป็นความเร็วของยีราฟ ไม่ใช่สิ เอามา เพื่อนนี่คือลุกขึ้นไม่ได้อะ Give me a potion tiny piece โอเคได้เลยได้เลย Here Here for you นี่ เป็นกิน กิน เพื่อนเล็กลงใช่ไหม เยี่ยม เพื่อนเล็กลงก็ดีแล้วแหละ อ้าวไม่น้ำยาหาย ไม่นะ เพื่อนโอเคแล้วใช่ไหม โอเคนะ วิ่งไว โอเค แล้วก็ทำเป็นอันนี้ แล้วก็เก็บมาใช่ไหม ไทนี่เล็ก ไม่ใช่ มันต้องเป็น นกเหรอ เพื่อนอะไรเนี่ย ดอกไอเทม มันต้อง ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวผสมอะไรกับอะไรเนี่ย เอา ใช่ อันนี้ แล้วก็แฟรี่ใส่ มาไหนๆแล้วก็วิ่งไวแล้ว ไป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  ไปถ้ำ เพื่อเก็บแมงมุม ในเมื่อเพื่อนมีแมงมุม เราก็ต้องมีแมงมุม ในเมื่อเราไม่มีแมงมุม เพื่อนก็ต้องมี ไม่ใช่ นี่คือหน้าเวลารู้ว่าจะทำยังไง นี่ ถ้าเกิดกินสองอย่างนี้รวมเข้าไปก็น่าจะได้อยู่มั้ง เพราะด้วยความเร็วของการเดินของเราตอนนี้ กินเลย เล็กเล็กเล็กเข้าไป เข้าไป เอาแมงมุม แมงมุม ไม่ หยิบแมงมุม กดกระโดด reset player กดกระโดดสิ reset อีก กระโดดกระโดดลุกขึ้นมา เยี่ยม หยิบแมงมุมกลับไปที่นี้ เย้ ได้แมงมุมมาแล้ว เฮ้ย กว่าจะได้ spider อือหือ กิน อะไร พิษเหรอ ทุกคนมันมีพิษนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รู้ละ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ